สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเขียนจดหมายสมัครงานภาษาอังกฤษ จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ จดหมายสมัครงานภาษาอังกฤษนะคะ เขียนง่ายกว่าที่หลายคนคิด เพียงแต่จะต้องเขียนให้สุภาพเหมาะสม และดึงดูดบริษัทที่จะจ้างงาน เราสามารถแบ่งเนื้อหาในจดหมายออกเป็นย่อหน้าต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ย่อหน้าที่หนึ่งนะคะ เขียนเปิดเรื่องให้น่าสนใจ คว้าโอกาสตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อดึงดูดผู้อ่าน โดยมุ่งไปที่ประเด็นหลักว่าเราสนใจตำแหน่งงานอะไร และเสนอจุดแข็งของเราที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้ ตัวอย่างเช่น
I'm writing to express my interest in the public relations specialist position listed on w w w dot t h dot d b dot com. My experience aligns well with the qualification you are seeking, as I have worked in
Consumer Service Team
for five years, and I know I would make a valuable addition to your team.
ดิฉันเขียนจดหมายนี้เพราะดิฉันสนใจในตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ที่ถูกโพสต์ลงบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช ดอท ดี บี ดอท คอม ประสบการณ์ทำงานของดิฉันสอดคล้องเป็นอย่างดีกับคุณสมบัติที่คุณกำลังมองหาอยู่ เพราะขณะนี้ดิฉันทำงานในแผนกทีมบริการลูกค้าเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว และดิฉันมั่นใจว่าจะสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับทีมของคุณได้ สำหรับตัวที่ลงไฮไลท์ไว้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อตำแหน่งงานที่เราต้องการที่จะสมัคร ใส่ชื่อเว็บไซต์ของบริษัทนั้น ใส่ชื่อแผนกงานที่เรากำลังทำงานอยู่ และระยะเวลาในการทำงานของเราค่ะ
สำหรับย่อหน้าที่สองนะคะ เขียนถึงผลงานอันโดดเด่นของเรา นี่จะเป็นส่วนสำคัญมากต่อการตัดสินใจของผู้จ้างงานของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น
In my role as Consumer Service Team at J B Company, I was responsible for serving consumer. My previous role as strengthened my abilities in well-honed interpersonal skill.
I'm sure that this skill will help me start contributing quickly. ตอนที่ดิฉันทำงานในตำแหน่งทีมบริการลูกค้าที่บริษัท เจ บี ดิฉันมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการให้บริการลูกค้าและดูแลสินค้า ตำแหน่งงานเดิมของดิฉันช่วยให้ทักษะด้านสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นของดิฉันแข็งแกร่งขึ้น ดิฉันมั่นใจว่าทักษะนี้จะช่วยให้ดิฉันเริ่มงานได้อย่างรวดเร็ว สำหรับตรงที่ไฮไลท์ไว้นะคะ ให้ใส่ชื่อตำแหน่งงาน และชื่อบริษัทเดิมที่เราเคยทำ ใส่งานที่เรารับผิดชอบ และทักษะงานที่เรามีค่ะ
ย่อหน้าที่ สาม เขียนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับบริษัทที่เราจะสมัครงาน แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจงานที่นั่นและตั้งใจจะแสดงศักยภาพของเราได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น
I believe N C Company will be a great success for many years to come, and my extensive expertise will help ensure your establishment success in the future. I sincerely hope I can contribute soon as a member of your team. ดิฉันเชื่อว่าบริษัท เอ็น ซี จะประสบความสำเร็จอย่างมากในหลายปีข้างหน้า และความเชี่ยวชาญที่กว้างขวางของดิฉันจะช่วยรับประกันความสำเร็จในอนาคตของบริษัท ดิฉันหวังอย่างแท้จริงว่า ดิฉันจะสามารถเริ่มงานกับสมาชิกคนอื่นๆในทีมได้เร็วๆนี้ค่ะ ตัวที่ไฮไลท์นะคะ ให้ใส่ชื่อบริษัทที่เราไปสมัครงานค่ะ
ย่อหน้าที่ สี่ คือส่วนที่เราจะต้องเขียนคำลงท้ายให้สุภาพและน่าสนใจ วันนี้นะคะเรายกมาสามตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ
Thank you in advance for reviewing my resume. I would be happy to attend for interview at your convenience. Please call me at zero nine zero two seven two five zero eight four or email me at jun at email dot com. ดิฉันขอบคุณล่วงหน้าที่คุณอ่านประวัติย่อของดิฉัน ดิฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์เมื่อใดก็ได้ที่คุณสะดวก โปรดติดต่อดิฉันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด สี่ หรือส่งอีเมลหาดิฉันที่ jun at email dot com I looking forward to sharing more details of my experience and motivation with you. Thank you for your consideration. ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้แชร์ประสบการณ์และแรงจูงใจต่างๆของดิฉันให้แก่คุณ ขอบคุณที่พิจารณาค่ะ Please review my attached application for additional details regarding my expertise and achievements. Do not hesitate to reach out if you have any questions or need further clarification on my experience. I would love to meet with you and discuss the position in detail. ดิฉันแนบใบสมัครสำหรับดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญและการประสบความสำเร็จต่างๆ มาในจดหมายนี้ หากคุณมีคำถามหรือต้องการคำชี้แจงใดๆเพิ่มเติม เกี่ยวกับประสบการณ์ของดิฉัน โปรดติดต่อดิฉันได้เลยนะคะ ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณอย่างละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งนี้ค่ะ
การเขียนจดหมายสมัครงานเป็นการใช้ภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน เนื่องจากควรใช้ภาษาที่มีความเป็นทางการมากกว่า คุณควรปรึกษาครูสอนภาษาอังกฤษหรือผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆในการสัมภาษณ์งานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเขียนจดหมายสมัครงานภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม หากมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ